คุณจะได้เข้าห้องแลบทดลอง เรียนรู้นวัตกรรมอาหาร ศาสตร์แห่งการพัฒนา การแปรรูป และการตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์อาหาร ด้วยการปฏิบัติจริง นักวิทยาศาสตร์การอาหาร เจ้าหน้าที่ควบคุมคุณภาพอาหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตและการแปรรูป